เอ่อหลังจากที่ได้เห็นผลงานนะคะ Presentation สวยมากๆค่ะ แล้วก็ตัวงานเองก็สวยมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ความสวย เพราะว่าเมื่อคิดไปถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วเนี่ย ก็น้องๆคือ ออกแบบมาได้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ คือตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความงามแล้วก็การประหยัดพลังงานค่ะ ถือว่าเป็นผลงานที่เอ่อมีคุณค่ามากๆนะคะ ทั้งทั้งต่อการศึกษาแล้วก็ต่อการที่คนทั่วไปจะนำไปใช้ได้ค่ะ ในแง่ของการประหยัดพลังงานนะคะ ด้วยการออกแบบเนี่ยแต้วเท่าที่พอจะจำได้นะคะแต้วรู้สึกว่าการที่เอ่อส่วนใหญ่งานที่เห็นก็จะเป็นงานที่แยก mass ของอาคารเพื่อทำให้เกิด ventilation อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีผลในการแบบช่วยลดการใช้พลังงาน อย่างเช่นพลังงานไฟฟ้า เพราะว่าเอ่อด้วยตัวของอาคารเนี่ยก็ อนุญาตให้แสงสามารถเข้ามาภายในได้มากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงลมอย่างที่บอกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าเมื่อจินตนาการว่าคนอาศัยจะเข้าไปอยู่ในผลงานออกแบบที่ชนะการประกวดก็น่าจะเกิดความแบบอยู่สบายเป็นบ้านที่ร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ ผลงานการประกวดออกแบบบ้านนะคะ จะไม่มีคุณค่าเลยถ้าไม่ถูกนำไปสร้างจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจอยากจะเข้าใจรายละเอียดของการประหยัดพลังงาน แล้วก็อยากมีที่อยู่อาศัย ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตเพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยดีสวยงามนะคะ ก็ยังไงสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท youngarch eco home ดอท คอม นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามรายละเอียดที่ Facebook ของโครงการประกวดออกแบบบ้านค่ะฝากด้วยนะคะ